สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็มีอีกหนึ่งคลิปวิดีโอมาฝากกันนะคะ ก็ วันนี้นะคะเราก็ขอนำเสนอผลงานอีกหนึ่งคันนะคะ ก็เป็นรถอีแตนรุ่นจัมโบ้แรมโบ้รุ่นกลางนะคะท็อปเลยนะคะตัวนี้ ก็สเปครายละเอียดคุณลักษณะของตัวรถอีแตนของตัวรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นอีแตน6ล้อดำกลางนะคะ ก็คือรายละเอียดก็เดี๋ยวเราจะอธิบายคุณลักษณะเอาตั้งแต่ด้านแรกด้านหน้าเลยไปเลยนะคะ ก็ คันนี้นะคะก็คือ เครื่องยันมา16 แรงนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ด้านหน้านะคะ เราก็จะมีตัว อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ก็มีบังฝุ่นหน้านะคะ แล้วก็อุปกรณ์ไฟตัดหมอกตัวเซฟเครื่องนะคะ ตัวกระบังคุมเครื่อง กับการถูกออกแบบมาพิเศษนะคะสำหรับการเติมน้ำมันนะคะ ไม่ต้อง ยกตัวเซฟเครื่องขึ้นนะคะ เราสามารถ เอามือเข้าไปเปิดฝาถังด้านในได้เลยนะคะ เพื่อความสะดวกแล้วก็ ง่ายนะคะ ต่อการเติมน้ำมันนะคะ ก็การออกแบบที่พิเศษของอีแตนอู่อนันต์เรานะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะ ลูกค้าขอเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ก็ ติดตั้งพร้อมนะคะสำหรับ ความต้องการอีกหนึ่งอย่างของทางลูกค้าเรานะคะคันนี้นะคะก็คือ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นตัวพวงมาลัย คันนี้จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ ตัวระบบเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ กระปุกนะคะ เกียร์คันโยกนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวยกดัมนะคะ คันนี้นะคะก็คือกระบะจะสูงอยู่ที่1.50 เมตรนะคะ กว้างจะอยู่ที่1.90 เมตร กระบะรวมหัวที่นั่งจะอยู่ที่4 เมตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เฉพาะตัวเนื้อกระบะจะได้อยู่ที่3.55 เมตรนะคะ คันนี้ลูกค้าขอมาก็คือจะเป็นกระทะชุบเลสนะคะ เกรดโครเมียมอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวมิเนียมของเรานะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือตัวมิเนียมของเรานะคะ จะใช้มิเนียมขนาดหนาเกรด A นะคะ ตัวหนาของเขาจะอยู่ที่2 มิลนะคะ รับประกันความเงาคงทนอยู่ที่5 ปี ขนหนักเป็นเยี่ยมนะคะ ไม่ต้องกลัวกระบะแบะนะคะ เรารับประกันได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์โตโยต้านะคะ 3L slow กลาง low high ค่ะ หรืออีกเรียกอย่างเป็นโตโยต้าเซิร์ฟนะคะ คันนี้จะเป็นเหล็กราง 5 นิ้วนะคะ แต่ลม อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ผู้ผลิตงานจากประสบการณ์จริงเกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตรนำมาพัฒนาต่อยอดกับรถอีแตนของเรา เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจได้ว่าอะไหล่ช่วงล่างทุกจุดทุกส่วนนะคะ มีการถูกจัดวางแล้วก็ได้ตามแบบที่เราวางไว้ทุกๆคันนะคะ แล้วก็ในส่วนของรถแต่ละรุ่นนะคะ เราก็จะมีล้ออะไหล่แถมให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นกระทะขอบ16นะคะกระทะ ชุบ ยางหน้าจะเป็นยาง700ยางหลังจะเป็นยาง750นะคะ แหนบก็จะเป็นแหนบ7เซนค่ะ อุปกรณ์ด้านท้ายนะคะไฟส่องสัญญาณจราจรไฟสะท้อนแสงนะคะไฟทับทิม แล้วก็โลโก้ที่ลูกค้าขอมาสวัสดแคทนะคะคันนี้ไปไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เองนะคะด่านขุนทดค่ะก็ พร้อมที่จะไปประจำการอีกหนึ่งคันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณกับทางลูกค้านะคะที่มอบความไว้วางใจให้ทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะได้ดูแลแล้วก็บริการงานกันนะคะเราก็ พร้อมรับทุกๆออเดอร์นะคะไม่ว่าจะเป็น ลักษณะงานแบบไหนนะคะก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำดีๆนะคะเกี่ยวกับรถแต่ละรุ่นนะคะ ผลิตแล้วก็ควบคุมงานโดยพี่อนันต์นะคะ ใช้ประสบการณ์จริงเกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตร ไม่ต้องกลัวนะคะกับรถอีแตนของอู่เรา มาตรฐานการผลิต ทุกคันนะคะ ก็อยากให้มาชม ผลงานก่อนนะคะก่อนตัดสินใจเลือกใช้บริการงานกันได้นะคะที่อีแตนอู่อนันต์การช่างหรือ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับรถแต่ละรุ่นได้ที่ทาง Facebook ชมรมเพจนะคะ ก็เข้ามาทัก กันได้นะคะแล้วก็สอบถามก่อนตัดสินใจเลือกใช้กันว่ารุ่นไหนเหมาะ นะคะแต่ละรุ่นแต่ละคัน พร้อมกับคำแนะนำดีๆนะคะที่เรา พร้อมที่จะแนะนำนะคะกับรถแต่ละรุ่นก็คือในส่วนของคันนี้นะคะแหนบคู่หน้าคู่หลังก็จะเป็นแหนบ7เซนนะคะคันนี้ก็จะเป็นเบรกลมนะคะ เกียร์โตโยต้า 3L สโลกลางโลไฮค่ะ ก็ในส่วนของงานเชื่อมนะคะกับโครงสร้างแน่นช่วงล่างเนียนนะคะ คันนี้จะเป็นเพลาท้ายคันหน้าของ Isuzu 118 น็อตนะคะ กระบอกดัมก็จะเป็นกระบอกดัม4ตัน แล้วก็รถที่อู่ที่เราผลิตนะคะสำหรับรถรุ่นที่ใช้อยู่นะคะดัมเล็กสุดเราจะใช้ ก็คือจะเป็นดัม4ตันนะคะ คันนี้นะคะขนน้ำหนักได้อยู่ที่8 ถึง 12 ตันสบายเลยนะคะสำหรับตัว รถรุ่นนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองทดสอบในการยกดัมให้ดูนะคะกับหนุ่มจัมโบ้แรมโบ้กลางของเรารุ่นนี้นะคะ ตัวยกดัมของเรานะคะก็ เราสามารถเร่งเครื่องเบาเครื่องได้นะคะ ยกสุดแล้วนะคะ โอเค ก็ กับโครงสร้างนะคะที่สมส่วนสมดุลนะคะ กับรถแต่ละรุ่นนะคะ ถูกจัดวางแล้วก็ออกแบบ ตามแบบทุกๆคันนะคะสเปคไหนก็คือเราจะมีการล็อกแบบกับตัวสเปคช่วงล่างไว้เลยนะคะก็คันนี้นะคะก็จะเป็นดัม4 ตัน แล้วก็เหล็กปูพื้นที่เราทำกับโครงสร้างของกระบะนะคะเราก็จะใช้เหล็กปูพื้นขนาดหนา3 มิลนะคะแล้วก็เหล็กฉากตั้งนะคะก็จะมีการดามเหล็กด้านล่างไว้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเราขนหนักไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เหล็กกล่องที่เรานำมา สานตั้งฉากขึ้นนะคะ เราก็ใช้เหล็กกล่องหนาพิเศษนะคะไม่ต้องกลัวนะคะขนหนัก เรื่องแบบยังไม่เคยเจอนะคะสำหรับรถแต่ละรุ่นที่เราทำไปอยู่นะคะ เหล็กปูพื้นขนาดหนา3 มิลนะคะ คันนี้กระบะสูงอยู่ที่1.50 เมตรค่ะนะคะกว้าง1.90 เมตร งานเชื่อมนะคะ แต่ละจุด นะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ แน่นเนียนแน่นหนา สำหรับอีแตนอู่อนันต์เรา คันนี้นะคะก็จะเป็นตัวสโลว์ เดี๋ยวลองทดสอบเครื่องเสียงให้ดู เดี๋ยวเราลองเครื่องเสียง
กับของระบบย้อนยุคนะครับ รอบที่หนึ่งจัดให้คุณด้วยงานเพลงรำเต้ยครับ ขอเชิญมิตรรักและนักรำสู่ด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับ แกเฉพาะข้างบนนะฮะข้างล่างยังไม่ต้อง อ๋อ ข้างล่างแล้วกัน สวยก็จริงนะสาวขาวแล้วก็จริงนะน้องแม่มีทองแล้วจะให้เจ้าแต่ง กันแล้วมาถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัวเด้อ เลิกก็จริงนะน้องหายป้องก็ว่างอามชมคิ้วต่อก็ยังแหงคอกลมห่างตาและคมมันจะมา
โอเคนะคะก็ฝากติดตามไปด้วยนะคะกับคลิปนี้ค่ะอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะกับหนุ่ม จัมโบ้แลมโบ้กลางรุ่นท็อปของเรานะคะก็วันนี้เรามีความตั้งใจนะคะที่จะ ขอให้ฝากติดตามนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยนะคะก็ทั้ง Facebook Fanpage นะคะแล้วก็ชมรมนะคะ เราพร้อมรับคำติชมทุกๆคำติชมนะคะ ฝากด้วยนะคะอีแตนอู่อนันต์การช่าง ขอบคุณค่ะ